ฉันคือ Boss The Bloop ในวันนี้ฉันได้ขึ้นมาจากใต้ท้องทะเล ขึ้นมากินพวกมนุษย์เป็นอาหาร และถ้าอยากจะรู้ว่าฉันจะเก่งและโหดขนาดไหน ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้กับฉันหน่อยนะ แล้วไปดูกันเลย
เอาหรือยังเอ่ย วันนี้พี่เจฟลีตั้งใจว่าจะไปเที่ยวทะเล เอ๊ะกี่โมงแล้วล่ะเนี่ย เช้าหรือยังนะ วันนี้นอนสบายที่สุดไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวทำไมวันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ แต่ว่าก็ตอนเช้าแล้วนี่นะ งั้นไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่า รถพี่เจฟไปอยู่ตรงนี้ จอดไว้ข้างนอกโอเค ตื่นขึ้นมาก็ไปเล่นน้ำทะเลกัน ไปทางไหนแล้วเนี่ยเนี่ยเจอตำรวจหวัดดีครับคุณตำรวจ
เอ๊ะว่าไงเฮ้ยหวัดดีพ่อหนุ่มว่าไงเหรอฉันกำลังคุยธุระกันอยู่
เผอิญว่าจะไปทะเลครับ ไปทางไหนเอ่ย
อ๋อไปทะเลงั้นเหรอทะเลก็เลี้ยวซ้ายเลยซ้ายด้านหน้าของนายน่ะ
โอ้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วไปไปก็เล่นให้สนุกนะ
ได้เลยครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับทุกคนโอเคทะเลอยู่ฝั่งนี้สินะงั้นพี่เจฟลีขับรถไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าเดี๋ยวชนไปกัน
วันนี้อากาศดีมากๆเลย
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
ใส
รู้สึกว่าไม่ร้อนแล้วเนี่ยอากาศดีสุดๆไม่มีแดดฉันชอบเล่นน้ำตอนที่ไม่มีแดดนี่แหละมันไม่ร้อนลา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 ขอแช่น้ำอยู่ตรงนี้เย็นๆซะก่อนให้พวกเราสนุกนะว่าไหม นานๆที่ได้มาเล่นน้ำทะเลแบบนี้แถมอากาศดีด้วยไม่มีแดดเลยวันนี้ ถึงหรือยังเอ่ยเอ๊ะถึงแล้วนี่นาเดี๋ยวทำไมมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าฝนเพิ่งหยุดตกแล้วเนี่ยแต่ก็ดีนะครับไม่ร้อนโอเคงั้นพี่เจฟลีเอารถมาจอดไว้ตรงนี้เลยละกัน เบรกถึงทะเลแล้วว้าวทะเลวันนี้ไม่ร้อนด้วยพี่เจฟลีชอบมาเล่นน้ำเย็นๆโอ้โห ผู้คนเยอะเลยกระโดดเล่นเลยละกันโอ้โหนี่แน่ดำน้ำสดชื่น
เฮ้ยพ่อหนุ่มอย่าไปไกลระวังจมน้ำนะอย่าไปไกล
โอ้ยได้เลยครับเฮ้ยสดชื่นจังเลยเนี่ยนี่แน่ดำน้ำเลยนะครับ
โอ้โห วันนี้อากาศดีที่สุดเลยว่ามาพ่อหนุ่ม
ใช่แล้วครับวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับอากาศรู้สึกว่าแปรปรวนแปลกๆแล้วเนี่ย
ฉันคือ Boss The Bloop ได้เวลาที่ฉันจะมาตามล่าผู้คนกินเป็นอาหารแล้วฉันขึ้นมาจากใต้ท้องทะเล เอ๊ะที่นี่มันคือเมืองอะไรเอ่ยมีผู้คนไหมนะ เจอแล้วมีผู้คนเพียบเลยฮ่าฮ่าฮ่า อาหารของฉันจะต้องอร่อยแน่เลย ฉันกำลังหิวอยู่พอดีได้เวลาตามล่าจับมนุษย์ เอ๊ะเดี๋ยวนะพวกเราตัวอะไรวะนั่นเฮ้ยกำลังขึ้นมาจากทะเลโอ้โหตัวโคตรใหญ่ไปเลยเฮ้ยพวกเราดูเหมือนว่ามันเหมือนกับฉลามแต่ก็ไม่ใช่หรือว่ามันเป็นปีศาจที่อยู่ในทะเลเฮ้ยพวกเรารีบหนีขึ้นไปด่วนเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนมีเสียงใครตะโกนอยู่ที่ไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเอ่ย นี่มันคือ The Bloop นี่นะ แต่ว่า มันทำไมดูน่ากลัวขนาดนี้เอ้ยมันมี The Bloop โผล่มาแล้วจะบอกนะว่านี่คือ Boss The Bloop มันเป็นร่างหัวหน้าแน่เลยนะครับโอ้โห เป็นร่างอัปเกรดของชาว The Bloop รีบหนีด่วนเลย
เฮ้ยพวกเราตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิ เดี๋ยวหมูหมายมันกำลังว่ายน้ำมาฮ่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 า ถึงเวลาที่ฉันจะจับพวกแกกินเป็นอาหาร
เอ้ยมันมีพลังด้วย
นี่แน่จะหนีไปไหนนี่
เอ้ยหนีด่วนเลย
ฮ่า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 ฉันจะจับทุกคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้กินเป็นอาหาร
สวยแล้ว
พวกมันโดนจะต้องถูกฉันจับกิน
รีบหนีด่วนเลยมีเจ้าระบบโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้
พวกมนุษย์ที่อยู่ชายหาดแห่งนี้จะต้องเป็นอาหารของฉัน
พวกเราหนีไปแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่แน่ฮ่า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  เนื้อของมันอร่อยที่สุดไปเลยเอ๊ะยังเหลืออยู่ตรงนี้นี่นามานี่นี่แน่ฮ่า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  เนื้อของมันอร่อยที่สุดไปเลยฉันต้องการที่จะไล่ล่ากินทุกๆคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้
หนีด่วนเลยไปทางไหนดีเอ่ยขอเลี้ยวทางนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ้าไปแล้วมีเจ้า The Bloop ร่างบอสนะครับตัวใหญ่ๆไปเลย ว่าแต่มันมาแต่ไหนเอ่ยเดี๋ยวด้านหน้าไป อะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เฮ้ ตรงนี้ มีตำรวจ มานอนอยู่ตรงนี้เพียบเลยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ดูเหมือนว่าเมืองแห่งนี้ไม่ปกติแล้วนะครับ ไม่มีใครรอดเลยแล้วก็มีโดรนพี่เจฟลีขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนงั้นมาบินโดรนหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเสียงอะไร
ไม่ตัวอะไรมันเนี่ยมันมาแล้วพวกเรายิงมันยิงมันเมืองของพวกเรามีตัวแปลกๆเกิดขึ้น
เดี๋ยวมันคือเจ้า el gran maja ฮักกี้บอบนี่นะ
ฉันเจออีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าแกเสร็จฉัน
มันมาแล้ว
มาเน่ฉันจะเกณฑ์แก
นี่นะจริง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 เรียบร้อยโอ้ย สวยแล้วเดี๋ยวนะ มันมาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแล้วด้านหลังพี่เจฟลีตามมาทันไหมเอ่ย ดูเหมือนว่าเมืองแห่งนี้ไม่ปกติครับงั้นพี่เจฟลีจะต้องบินโดรนหาทางออกด่วนเลย
บ้าไปแล้ว มันตัวอะไรมันทัน มันเข้ามาในเมืองของพวกเราได้อย่างไร ทำไมตัวของมันเหมือนกับปลาแต่ว่ามันน่ากลัวมากๆเลย ฉันว่ามันน่าจะเป็นปีศาจปลาที่ขึ้นมาจากทะเลมากกว่า เฮ้ยกองทัพของพวกเรา เตรียมจัดการมันได้เลย อย่าให้มันรอดไปได้ ไม่นะ ใครมันบังอาจมาทำครอบครัวของฉันวะเนี่ย เฮ้ย บังอาจมาจัดการเอลแกมาจากครอบครัวของฉัน พวกมนุษย์ที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ จะต้องเป็นอาหารของฉัน ฉันจะไปล้างแค้นให้กับเอลแคนมาจากครอบครัวของฉันเอง ไม่นะ เฮ้ย ฉันแค้น
บินโดดเลยละกันนะครับ พี่เจฟลีขอไปส่องดูหน่อยว่ามันมาหรือยังเอ่ย เจ้า Boss The Bloop เมื่อกี้มันน่าจะอยู่ตรงทะเลตรงนี้ครับทุกคน ว่าแต่มันมาหรือยังแล้วเนี่ยเอ้ยพี่เจฟลีมันเจอหน้าโอ้เดี๋ยว มันมาแล้วจู่ๆตกนี้เลย
นี่ไงพวกเรา มันมาแล้วมันมาแล้ว เตรียมพร้อม จัดการมันได้ ฮ่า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 ฉันจะมาล้างแค้นให้กับเอลแคนมาจากครอบครัวของฉัน ไม่นะพวกเราดูสิ มันสามารถขึ้นมาบนบกก็ได้ นี่แน่ เอาพลังฉันไปกิน ฮ่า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 นี่แน่
เดี๋ยวนะ มันสามารถปล่อยพลังได้ด้วยครับ เป็นพลังสีแดง แล้วก็ข้างในของปากของมัน เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในปากของมันนะครับ
ฮ่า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 ไหนใครมันยิงฉันบ้าไปแล้วอย่าเข้ามานะเจ้าปีศาจป่าอย่าเข้ามา ฉันจะกินแก ไม่คือขอกำลังเสริมด่วนตอนนี้มันมีเจ้าปีศาจป่าตัวใหญ่มากเลย
สวยแล้วมันเข้ามาในเมืองแห่งนี้แล้วครับทุกคน พี่เจฟลีจะต้องหาทางออกด่วนเลยไปกัน
เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะไปถล่มเมืองแห่งนี้ให้ราบคาบไปเลย พวกมนุษย์เสร็จฉันแน่
รีบหนีด่วนครับ ว่าแต่ไปทางไหนเอ่ย ขอเข้าไปในอุโมงค์ตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะเป็นทางหลบ เอ๊ะ ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเหมือนกับทางตันเลยนะครับเอ้ยไปอะไรวะเนี่ย
นี่แน่พวกเรายิงบ้าไปแล้วตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันเข้ามาในฐานทัพของพวกเราได้ด้วย
เดี๋ยวเหมือนตรงนี้มีใครเจอได้บางอย่างแล้วครับทุกคน
นี่แน่เอาระเบิดไปกินมา
เดี๋ยวเจอหน้ามันโผล่แล้ว มันคือเจ้าออมนี่ดอยฮักกี้วอมโอ้ยมาแต่วันเนี่ย
ฮ่า ฉันหิวฉันจะมาทำลากินมนุษย์ทุกๆคนฮ่าฮ่าฮ่า พวกนี้จะต้อง
มาแล้วจริงจริงจริงมาเน่นี่นะจริงเรียบร้อยสวยแล้วเดี๋ยวนะมันโผล่มาแต่ไหนวะเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นฐานทัพของทหารแต่ว่าเจ้า ออมนิดอยฮังกี้วอมมันโผล่มาครับทุกคนถูกจับกินหมดเลยแต่ว่ามันคือทางตันนี่นะโอ้ยถอยด่วนเลย
เจอพวกมนุษย์แล้วอยู่ตรงนี้กันเพียบเลยฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็ได้เจอมนุษย์เพิ่มอีกแล้วพวกแกไม่รอดแน่ฉันจะไล่จับทุกๆคนกินเป็นอาหารฮ่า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  เฮ้ยพวกเราออกมาดูนี่สิมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมในเมืองของพวกเรามีตัวแปลกๆแบบนี้ด้วยมันออกมาจากไหนล่ะเนี่ยเฮ้ยพวกเรามาดูแล้ว ได้เวลาไล่ล่าจับพวกมนุษย์ทุกๆคนฮ่าฮ่าพวกเรามันมาแล้วเดี๋ยวมันวิ่งได้เร็วมากหนีไปด่วนเลยฮ่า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  พวกแกไม่รอดแน่ฉันมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันไม่มันมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะไล่จับทุกๆคนกินเลย ฉันหิว นี่แน่ฮ่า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  มาดิ พวกแกจะต้องนี่แน่เอาพิษฉันไปกินไม่นะช่วยด้วยฮ่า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 นี่แน่ เอาพิษของฉันไปกินเรียบร้อย เนื้อของมนุษย์นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะถล่มเมืองพวกแกให้หมดเลย
พี่เจฟลีมาโผล่ที่ไหนเอ่ยยังไม่ใช่ทางออกแล้วเนี่ยเจอหมู่บ้านครับตรงนี้มีหมู่บ้านเดี๋ยวแต่ว่าไปเบรกซะก่อน เดี๋ยวอะไรนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เดี๋ยวทำไมผู้คนมานอนอยู่ตรงนี้เพียบเลยอย่าบอกนะว่าเจ้า Boss The Bloop มันได้ผ่านมาทางนี้โอ้โห ไม่มีใครรอดเลยนะครับในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็ มีโดรนนี่นะพี่เจฟลีลองบินโดรนไปดูด้านหน้าหน่อยละกันเกิดอะไรวะเนี่ย มันน่าจะต้องผ่านมาทางหมู่บ้านแห่งนี้แน่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีสระน้ำนี่ไงจะเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้จริงด้วยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เลย
พวกเราเจอตัวมันแล้วจัดการมันได้เลยไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้แหละมันกำลังออกอาละวาดฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะจับทุกๆคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้กินเป็นอาหารพวกแกจะต้องถูกฉันจับกินนี่แน่มุมายอะไรวะเนี่ยฮ่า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 ยิงเข้ามาสินี่แน่ พวกมนุษย์จะต้องถูกฉันจับกินฮ่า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 
สวยแล้วมันมาอยู่ตรงนี้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวนะเมื่อกี้พวกทหารกำลังจัดการมันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจัดการมันได้สำเร็จไหมเอ่ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงนี้จะเจอแล้ว
ฉันเจอแล้วอีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ตรงนี้นี่เองแกจะต้องถูกฉันจับกิน
นี่เลยนะครับโอ้ได้แล้วมันจะมาแล้วโอ้โห ตัวของมันก็ยัง มันมาแล้วเจ๊
มาเน่มานี่แน่มาเน่ นี่แน่แกจะต้องเจอพิษของฉัน
โอ้พี่เจฟลีกำลังถูกพิษของมัน
นี่แน่เอาพิษของฉันไปเกต
เจเจเจ เรียบร้อยโอ้เดี๋ยวพี่เจฟลีกำลังถูกพิษของมันครับเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าพี่เจฟลีหายใจไม่ออก พี่เจฟลีจัดการมันได้แล้วครับรีบหนีออกจากที่นี่ด่วนเลย